ปังไม่ไหวสำหรับละคร บุพเพสันนิวาสที่นำแสดงโดย โป๊ปธนวัฒน์กับเบลล่ารานี ที่แม้ว่าละครจะอวสานไปนานแล้ว แต่คนก็ยังพูดถึงแถมช่อง3ยังเอามาฉายรีรันใหม่ถึง4รอบ ซึ่งขนาดรีรันรอบ4กระแสละครก็ยังปังเรตติ้งพุ่งทะลุไม่น้อยหน้าใครเลย คมชัดลึก สบโอกาสเจอ หน่องอรุโณชาผู้จัดละครที่งานประกาศรางวัลคอนเทนเทเชียอวอร์ดครั้งที่ 4 ก็เลยไม่พลาดที่จะไปถามถึงกระแสละคร รวมถึงละคร พรหมลิขิต ภาคต่อ บุพเพสันนิวาส ว่าไปถึงไหนแล้วจะได้ชมปีนี้จริงไหม บุพเพสันนิวาสรีรันกระแสดีอีกแล้วเพิ่งได้10 ตอนค่ะ ดีใจค่ะ ที่แฟนคลับอเจ้าให้การต้อนรับอบอุ่น ละครฆ่าไม่ตายยิ้ม คนดูคิดถึงมั้งคะ ก็กลับมาดูกันอีกรอบคิดว่าคงทบทวนก่อนได้ชมพรหมลิขิตด้วย หลายคนสงสัยทำไมรีรันบ่อย พี่ก็เพิ่งทราบตามทุกคนช่องเขาน่าจะวางไว้อีกอย่างคนก็คิดถึงก็วางไว้ก่อนเข้าพรหมลิขิตที่เป็นภาคต่อของบุพเพสันนิวาสก็ทบทวนกันอีกรอบว่าที่ดูมาเป็นอย่างไรบ้าง ก็ยังสนุกเหมือนเดิมค่ะ รีรันกี่รอบแล้ว 4 ค่ะหัวเราะ ดีใจค่ะ ดีใจมากคาดไม่ถึงเหมือนกัน ที่แฟนๆให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น ยังไงก็ชมต่อไปถึงพรหมลิขิตเลยนะคะ พรหมลิขิตใกล้หรือยัง ใกล้แล้วค่ะ เดี๋ยวรอบุพเพสันนิวาสจบแป๊บหนึ่งค่ะ ภายในปีนี้ค่ะ ได้ชมแน่นอนค่ะ ตอนนี้ก็เร่งตัดต่ออยู่ เหลือเยอะไหม อีกนิดนึงค่ะ ก็ใกล้เสร็จแล้วค่ะ เนื้อเรื่องดำเนินต่อเลยไหมใช่ค่ะ คนถามเยอะต่อกันเลยไหม ก็คือพรหมลิขิตคือเรื่องราวต่อจากบุพเพสันนิวาสแน่นอน ก็อยากให้ทุกคนรอชมหลายอย่างคำตอบจะอยู่ในพรหมลิขิต กดดันไหมภาคแรกดีแบบมากๆ ภาคต่อคนคาดหวัง กดดันค่ะ กลัวมากๆเลยค่ะ ความคาดหวังสำหรับพรหมลิขิตทีมงานเราทำงานเกือบ2 ปี ทั้งติดช่วงโควิดด้วยความยากก็ยากกว่าโป๊ปเล่น3 character เบลล่าก็2 character เขาว่ายังไงกันบ้าง เขาบอกว่าเหนื่อยมาก หัวเราะแต่เขาเก่งกันมากค่ะ เราเชื่อว่าการที่แยกตัวละคร ในการถ่ายทำก็ต้องใช้เวลานาน3 เท่าอยากให้ติดตามชมแยก3 character จะเป็นยังไง เบลล่าต้องมาปะทะกับตัวเองอีก และก็จะมีตัวละครใหม่และตัวละครเดิมในบุพเพสันนิวาสที่เติบโตขึ้น จะแตกต่างกันเยอะไหมมันมีความเติบโตเดินทางผ่านห้วงเวลา2ราชการสมเด็จพระนารายณ์มหาราชสมเด็จพระเพทราชาพระเจ้าเสือ มีเค้าโครงจากเรื่องจริง ใช่ค่ะ เหมือนเดิมเป็นละครรักโรแมนติกคอมเมดี้ที่อิงประวัติศาสตร์เหมือนเดิมค่ะ จะรับความรู้และความสนุกไปพร้อมกันต้องบอกว่าตัวละครเยอะมากที่สุดที่เคยทำมา ยิ้ม